ส่วนเนื้อหาต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาที่ใช้พูดถึงสำหรับการสร้างชุดคำถามนะครับ ก็คือเป็นการสร้างชุดข้อสอบนั่นแหละนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้ามาสร้างชุดข้อสอบได้ในหน้าที่เป็นหน้าห้องสมุดนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นหน้าห้องสมุดนะครับ แล้วก็ให้เข้ามาที่ตรงคำว่าชุดคำถามใหม่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นมันก็จะให้เราตั้งชื่อว่าในส่วนของข้อสอบของเรานะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับอ่าอย่างผมจะตั้งเป็นข้อสอบท้ายบทเรียนเรื่องผังงานนะครับ เราสามารถที่จะตั้งชื่อหรือพิมพ์ตัวจำนวนข้อความนะครับ ได้ที่ประมาณอ่าแป๊บนึงนะไม่แน่ใจว่ามันนับยังไงนะครับ Control C หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัว จากนั้นกดบันทึกเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้อ่าตอนนี้เราสร้างชื่อไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นข้อสอบของเราชื่อว่าข้อสอบท้ายบทเรียนชื่อว่าผังงานนะครับ ทีนี้ในตัวข้อสอบมันก็ต้องมีคำถามข้างในใช่ไหมครับ ซึ่งในส่วนของคำถามนะครับ เราสามารถตั้งได้ที่ตรงนี้นะครับ ตรงคำถามใหม่นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอันดับแรกเลยมามาดูตรงนี้นะครับว่ารูปแบบของข้อสอบของเราอ่ะเราจะเลือกข้อสอบเป็นรูปแบบไหน แบบมีหลายตัวเลือกไหม แบบช่องทำเครื่องหมายไหม จริงหรือเท็จ ข้อความฟรีนะครับ ข้อความยาวๆนะครับ หรือให้เราเป็นแบบตัวจัดประเภทไหมนะครับ แบบการจัดหมวดหมู่ไหมเนี่ย โอ้โห มันผมว่ามีเยอะนะ ที่แบบน่าใช้นะครับ จัดลำดับหมวดหมู่ก็มีนะครับ ในการทำช่องเครื่องหมายนะครับ แล้วก็เน้นข้อความนะครับ แล้วก็ hotspot นะครับ มีเยอะเลยนะครับ fill in the gap นะครับ ในที่นี้นะครับก็จะขอเลือกคำถามแบบมีตัวเลือกแบบหลายตัวเลือกนะครับโอเคก็เอาคำถามง่ายๆอ่าถามว่าอะไรเอ่ยผังงานผังงานอืมสัญลักษณ์เริ่มต้นและจุดจบใช้ แบบใด โอเคนะครับก็ในส่วนของ ข้อคำถามนะครับเราสามารถพิมพ์ข้อความได้จำนวน ไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวนะ นะเช็คตามนี้นะครับ ถ้าใคร มีข้อคำถามที่ยาวๆหน่อยก็พยายาม เขียนให้มัน กระชับนะครับหรือ เรามาเขียนตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้นะในกรณีเช่นอย่างเช่นคุณครูสอนในรายวิชาภาษาไทยเนี่ยอาจจะมีบทความหรืออะไรที่มันยาวๆนะครับก็เราพิมพ์ในเนี้ยมันอาจจะไม่พอนะครับมันได้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบตัวเองอะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเขียนในตรงนี้ได้นะก็ตรงนี้สามารถเขียนได้ไม่จำกัดนะครับ เขียนได้เยอะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ประยุกต์ใช้นะครับในส่วนของ อ่าเครื่องมือนะครับที่เขาให้มาแบบมีจำกัดนะครับอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้นะครับก็เราสามารถที่จะเพิ่มรูปภาพได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวผมขอเริ่ม เลือก เลือก หนึ่ง ตัวเลือก เราสามารถเพิ่มรูปได้ด้วยนะก็ ทีนี้ไอ้รูปภาพอ่ะสามารถที่จะอัปโหลดนะครับเป็นไฟล์รูปภาพเข้ามานะครับหรือเอาเป็นลิงก์เข้ามาก็ได้นะครับ ผมขอเป็นลิงก์แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผังงานผังงานผังงาน สักครู่หนึ่งนะครับ ผมอาจจะเอาตัวนี้เข้ามานะครับก็ ขอ คัดลอก ที่เป็น ยู อาร์ แอล ของมันเข้ามานะครับ นี่นะครับวางลงไป รอสักครู่นะครับ โอเคนะครับมาแล้วนะครับก็ กด continue นะครับ มาแล้วนะครับอันนี้สมมุตินะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างเนาะ เราจะเลือกอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งตัวเลือกก็สามารถที่จะ ถ้าเกิดเป็นในรายวิชาคณิตศาสตร์เนาะก็สามารถที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้นะครับรวมไปถึงการแนบเป็นรูปภาพก็สามารถแนบได้นะครับ กดเข้าไประบบก็จะให้เราอัปโหลดรูปภาพเข้ามานะครับ ตัวอย่างสักหนึ่งอันหน่อยนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ในส่วนสำคัญต่อมานะครับก็คือ point ก็คือคะแนนนะครับซึ่ง เราสามารถใส่คะแนนที่เป็น ทศนิยมก็ได้นะอย่างเช่น ศูนย์จุด ห้า ศูนย์จุดสอง ศูนย์ อะไรเงี้ย หนึ่งจุดห้า สามจุดห้า อะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้นะ แล้วก็เลขจำนวนเต็มก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ ก็ ส่วนการเพิ่มตัวเลือกนะครับ ก็สามารถกดเพิ่มตัวเลือกได้นะครับ ก็ผมเคยลองแบบเพิ่มหลายๆตัวเลือก ผมเพิ่มได้ประมาณ สามสิบ กว่าตัวเลือกอะยังสามารถเพิ่มได้อีกอะก็ค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราสามารถที่จะ อธิบายนะครับ ในส่วนของ คำถามนะครับ เวลาที่เด็กทำมาแล้วอ่ะเด็กทำตอบมาผิดอ่ะเด็กอยากรู้แบบ guideline ว่าเอ๊ะ คำตอบที่มันถูกจริงๆอ่ะมันมันคืออะไรมันมันจะแบบใช้วิธีคิดยังไงอ่ะคุณครูก็สามารถที่จะมาเขียนในนี้ได้นะเพื่อที่จะเป็น แนวทางให้นักเรียนนะครับ นักเรียนจะสามารถที่จะแบบเข้าไปดูว่าเอ๊ะมัน guideline มันควรที่จะเป็น ไปศึกษาเนื้อหาประมาณไหนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นไอ้คำอธิบายเนี่ย มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อเด็กทำข้อสอบไปแล้วนะหนึ่งครั้ง ครับก็คือกดส่งคำตอบไปแล้ว มันจะสามารถกดที่ดูคำอธิบายได้ นะครับ ไม่ใช่แบบว่าในระหว่างที่ทำข้อสอบอยู่เนี่ยเปิดดูคำอธิบายได้เนี่ยไม่ไม่สามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ อาการสร้างข้อคำถามนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเฉลยนะครับ ก็ให้ เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเฉลยอะไรนะติ๊กเอานะครับ จะเลือกได้แค่หนึ่งอันนะแบบหลายตัวเลือกอ่ะมันจะเลือกตอบได้แค่หนึ่งอันนะครับ ก็ติ๊กเอานะครับ พอติ๊กเสร็จนะสังเกตตรงด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นปุ่มสีฟ้าขึ้นว่าสร้างคำถาม ถ้าเราไม่ติ๊กมันไม่ขึ้นนะ มันเป็นสีเทานะครับ กดไม่ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมติ๊กไปแล้วนะครับ มันก็เลยขึ้นนะครับ ก็กดสร้างเลยนะครับ โอเคนะครับ พอสร้างข้อคำถามแรกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ สร้างข้อคำถามใหม่เพิ่มไปได้อีกเรื่อยๆนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอาประเภทไหนนะครับ มีอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็ สามารถนำรูปภาพเข้ามานะครับ หรือวิดีโอจาก YouTube รวมไปถึงไฟล์เสียงต่างๆ ก็สามารถนำเข้ามาได้ด้วยนะครับ ก็คุณครูลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ทีนี้นะครับ ผมมีชุดข้อสอบนะครับ ที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับ แล้วก็นำไปใช้กับนักเรียนนะครับ ก็คือ ข้อสอบก่อนเรียนนะครับ การใช้งานโปรแกรม Scratch ม หนึ่ง นะครับ ซึ่ง มีทั้งหมด สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะครับกดเข้าไปดูนะครับปึ๊บนะครับ ก็จะมี ข้อสอบนะครับอยู่ สิบ ข้อนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยนะครับ มันก็จะเรียงข้อคำถามทั้งหมด สิบ จาก หนึ่งถึงสิบ นะครับ เราสามารถสลับกันได้นะ อย่างเช่นผมต้องการเอาข้อนี้ขึ้นไปนะครับ ก็แค่เอาเมาส์มาชี้ตรงเนี้ยนะครับ เนี่ยสังเกตมันจะมีตรงเนี้ยอยู่นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนตามนะ เลขจำนวนข้อก็จะเปลี่ยนตามนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อเรา เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละตัวเนาะ ไอ้ตัวนี้เป็นแบบ หลายตัวเลือกนะครับ หลายตัวเลือกนะครับ ก็จะเป็น ตัวเลือกเป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็จะมีลิงก์ให้ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแนบลิงก์ไปด้วยนะครับ มาดูตัวที่สอง ตัวที่สองแบบ แบบข้อความฟรีนะครับ ก็คืออผมเขียนว่าจากรูปนะครับ ตรงกับ หมายเลขใดนะครับ ที่เป็นเวทีนะครับ ก็ ให้นักเรียนตอบมาเป็นข้อความนะครับ คะแนนเต็มหนึ่งคะแนนนะครับ อ่ะส่วนต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ อ่ะตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการลิงก์ข้อมูลจาก YouTube เข้ามานะครับ ก็จะเป็นวิดีโอแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนตอบเป็น เอเซ นะครับ ก็คือเป็น ข้อความบรรยายนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้เป็นรูปภาพนะครับ แล้วก็ เลือกเป็นช่องทำเครื่องหมายนะครับ แล้วมีการเฉลยด้วยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนของ การสร้างข้อคำถามนะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะลบนะครับ วิธีการอย่างเช่นตรงเนี้ย ผมจะลบไอ้ข้อสิบออกเนี่ยนะครับ ให้ติ๊กที่ข้างหน้ามันเนี่ยนะครับ ติ๊กตรงเนี้ยช่องเนี้ยนะครับ แล้วก็สามารถกดลบได้เลย มันก็จะหายไปนะครับ อลองดูนะครับปึ๊บ นะครับ คุณต้องการลบหรือไม่ confirm อุ้ยผมไม่อยากลบเลย ไม่ลบดีกว่านะครับ เพราะว่ามันใช้จริงอยู่นะครับ แต่ถ้าคุณครูอยากลองทำแล้วลบก็ลองมาลบดูนะครับ อ่าทีนี้นะครับมันสามารถย้ายได้ด้วยนะ เช่นอย่างเงี้ยครับ ย้ายไปที่นะครับ มันก็จะมี อ่า การที่แบบให้เราได้ย้ายนะครับ ว่าเราต้องการ ย้ายไปที่ไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็กดย้ายได้เลยนะครับ ในส่วนของ อ่าเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นของวันหนึ่งใช่ไหมอะไรนะ ย้ายเป็น เนี่ย ผมจะเอาเป็นย้ายมาที่ผังงานนะครับ ตรงเนี้ยก็กดย้าย เรียบร้อยแล้วเขาจะมาที่ผังงานแล้วนะครับ ทีนี้เข้าไปดูหน่อยในส่วนของ อ่าข้อนี้มันจะตัดออกไปเลยนะ ตัวที่เรามันย้ายอ่ะตัวที่เราย้ายอ่ะย้ายก็คือย้ายไม่ใช่ copy นะครับ แต่ถ้าอยาก copy ก็ copy ได้นะครับอ่าอย่างเช่น copy หลายๆอันเลย copy to เนี่ยย้ายไปที่นะครับ เฮ้ย อ่าทำซ้ำนะครับโทษทีนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับ ก็เลือกทำซ้ำได้หลายอันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ การจัดการข้อมูลนะครับ ก็ มีให้เราประมาณนี้นะครับ ถือว่า เป็นโปรแกรมที่ใช้งาน ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานได้นะครับ แล้วก็เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยเนาะนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของเนื้อหาของอการสร้างข้อคำถามนะครับ โอเค